สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ พระอาทิตย์เพิ่งจะส่องแสงมาน้อยๆเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังเห็นบรรยากาศขมุกขมัวอยู่นะคะ รอสักครู่พระอาทิตย์จะกลับขึ้นมาค่ะ นี่แหละค่ะชนบทของเราแถวบ้านเราในช่วงนี้ จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ ฉันชอบมากเลยค่ะริมธารนั่นดูสิ มีลำธารอยู่ริมทางด้วย แต่น้ำมันเย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาทางด้านนู้น ท้องฟ้าสวยมากทีเดียวค่ะ มาถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ หากฉันยังไม่มีอะไรทำมากนัก ก็นี่ค่ะ นั่งอ่านตำราค่ะ ทั้งท่องทั้งเขียนทั้งเขียนทั้งท่องทั้งฟัง จนรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเก่งแล้วยังเนี่ย นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะทำงานกันงานแรกนี้ เจ้าเนลกัน และก็มีอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่ใช้ประกอบกับเนลกันด้วย ในขณะที่เราทำการติดบัวนั่นเองค่ะ เวลาที่เราติดขัดปัญหาหรือจำเจอว่าตรงช่องบัวมีรอยอะไรที่เราจะต้อง อ๋อ ไอตัวนี้นะเหรอ เวลาที่เรายิงตะปูลงไปแล้วเกิดหัวตะปูมันไม่ลงเข้าไปในเนื้อ เราจะต้องใช้เหล็กอันนี้ แล้วก็ใช้ค้อนตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง ส่วนนี้คือน้ำ มันทำไมขาวๆ อ๋อ ก็เพราะว่าเวลาที่เราทำการคอกกิ้ง หลังจากที่ติดบัวปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นรอย มีรอยระหว่างข้างฝากับตัวบัว เราก็จะทำการคอกกิ้ง หรือใช้เจ้าตัวเหมือนซีแรนนั่นแหละ แต่ว่ามันต้องเป็นสีขาวนะ แล้วมันก็ไม่ใช่กาวเหนียวๆด้วย เราจะต้องเอามันทาลงไป เสร็จแล้วมือก็จะเลอะ ก็จะต้องคอยล้างน้ำ เพราะเราจะทำงานพร้อมๆกันหลายๆอย่างค่ะ ส่วนคุณลุงก็จะทำการตัดไม้ที่จะเข้าไปปะไอ้ตัวบัวนั้น เราจะปะชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็ก นี่คือเลื่อยของเราที่เราเตรียมไปจากบ้าน เพราะคุณลุงถนัดที่จะใช้อุปกรณ์ของเราเอง เหมือนคนขับรถแหละ เราก็จะคุ้นกับรถของเรา ไม่คุ้นมือกับรถของคนอื่นนั่นแหละ ที่มันจำเป็นต้องติดกระเพาะแบบนี้เห็นไหม ถ้าไม่ติดมันก็จะไม่สวย แล้วแถมยังฝุ่นเยอะสกปรกอีกด้วย ส่วนนี้ก็คืองานติดบัวหรือการติดขอบด้านบนของ counter top ในห้องครัวทุกบ้านจะมี counter top แบบนี้แหละค่ะ ของลูกค้ารายนี้ด้านบน counter top เป็นหินแกรนิตอย่างสวยงามและราคาแพงทีเดียว ด้านช่องระหว่างตัว counter top กับตู้ cabinet ที่ตั้งอยู่ ก็จะมองเห็นแล้วไม่สวยงาม ลูกค้าก็เลยบอกว่างั้นให้เราช่วยทำการเอา quarter round ไอตัวเล็กนั่นแหละ มาติดให้หน่อย เพราะจะได้ปกปิดรอยต่อที่มันดูแล้วไม่งามตา เมื่อเราปิดตัว quarter round ลงไปแล้ว หากมีช่องว่าง เราก็จะทำการ caulking หรือการยาแนวของมันให้ดูสวยงามและเรียบเนียน ไม่ให้เป็นรอยโบรอยโหว่ให้ดูน่าเกลียด เราสองคนก็ช่วยกันทำงาน ตัวฉันเองทำอะไรได้ไม่มากหรอก ก็ถ้าช่วยก็คือจับแล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่ งานที่บ้านนี้คุณลุงค่อนข้างจะพิถีพิถันค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นคนละเอียดมาก เธอมองทุกกระเบียดนิ้ว เธอเช็คทุกตารางเซน <laughs> เพราะว่าเธอต้องการให้บ้านของเธอออกมาแล้วสวยงาม ดูงามตาสะอาดและเรียบร้อย ดังนั้นงานใหญ่ๆ คุณลุงก็จะเป็นคนทำเอง ส่วนฉันก็เป็นผู้ช่วยเช่นเคย แต่งานบางอย่างที่ฉันทำเป็น ฉันก็บอกคุณลุงว่าขอให้ทำหน่อย คุณลุงบอกว่าขอลุงทำแล้วกัน เพราะคุณลุงจะทำงานได้อย่างเรียบร้อย มีระเบียบมากกว่าฉันหลายร้อยเท่าทีเดียว และลูกค้ารายนี้ เธอก็ชอบในฝีมือของคุณลุงด้วยนั่นแหละ ขนาดชอบฝีมือเธอก็เช็คทุกตารางนิ้วนั่นแหละเหมือนกัน อืม ก็คือความละเอียดของคนเราเนอะ ก็อยากให้งานและสิ่งที่เป็นงานที่บ้านของตัวเองออกมาดูและงามตา เราก็ไม่เป็นไรค่ะลูกค้า ตรงไหนไม่พอใจอยากให้แก้ไขอะไรก็บอกมา เดี๋ยวเราสองคนทำให้คุณนะคะที่แวะเข้ามาชมการทำงานของเราสองตายายและการใช้ชีวิตของเราในชนบทของสหรัฐอเมริกา เราหวังว่าจะได้พบกับเพื่อนๆใหม่ในคลิปต่อๆไป ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ และวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย.